สบายดีตอนเศร้าฝนตัวครกทานวันนี้จะพาทุกคนมาบึงบรรยากาศการซื้อการขายจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่ตลาดฟูสีถือว่าเปลี่ยนตลาดศูนย์กลางตลาดใหญ่เนาะของนครหลวงพระบางเลยก็ว่าได้เนาะเดี๋ยวเขาไปเข้าทางประตูด้านนั้นเพราะว่าเข้าของด้านนั้นเขาจะย่างไปเจออันบอนที่เพิ่นขายพืชพักของสดกันเลยเนาะมือซะอ่ามือนี้หันเป็นมือที่จะเดินทางกลับพอดีกับมาแวะก่อนจะทำม,มาซื้อของฝากของต้อนลับไปเนาะ มาก็ฝนกับกับกับก็ฝนนี่ฝากทางกำด้านนี้ก็จะมีห้านค่าขายเครื่องอย่างทั่วไปนะคือที่เราจะเห็นกันหลายในท้องตลาดจะเข้าขทางด้านนี้เนาะที่สําคัญนี่ตลาดผู้สีนี่ทุกคนเพื่อนก็นกนเปิดในช่วงตอนเชราา้าจนบืดมืดหมดเลยแล้วอยู่ในตลาดผู้สีนี่นอกจากจะขายพืชผักอย่างต่างๆแล้วก็ยังจะขายาสินค้าเครื่องนุม่มเอา,เอาง่ายง่ายคือเป็นครบวงจนแหลรเนาะนี่ขายทางด้านหน้า บ้านโพสี่ซื้อว่าโพสี่ก็ได้มาจากซื้อบ้านนี่แหละเนาะฝนย่อยหนี้ๆอยู่ก็ค่อยก็บมได้หลายเรื่องเนาะฝนตกแบบทังตกเนี่ยซีเดดเนี่ยฝน,นนี่ก็บบเลือกจกอักยางเนาะสีตกกับตกสีแดดกับเดดซะอ่โบเลือกซะเนาะเดี๋ยวเขาก็ยางมาฮอดทางเข่าละอันนี้จะเป็นเปิดตลาดโสนะพสี่นครหลวงพระบางเป็นตลาดใหญ่นะของ เราเค้าลงผ้าบางทางนี้ไปเบืเ้งขายอย่างกันในตอนเช้าแบบนี้เพราะว่านอกจากที่จะไปตลาดอันทาเฮงนันก็จะไม่เป็นตลาดตอนเช้าเหมือนกันมาะสลายแล้วนักท่องเที่ยวที่ไปถ้าจะไปทางนั่นๆจะมีย่อนกินหลากหลายเช่นกันนแต่ว่าอยูน่นี่มันจะแตกต่างจะตลาดอันทาเฮงหรือว่าตลาดตอนเช้าอยู่ที่ในตัวเมืองอก็คือจะเป็น บางทีวะเขาจะนั่งขายตลอดเลยแล้วก็จะมีเครื่องหลากหลายกว่านั่นเองลุ้นแบบนี้คันหอมห่อ,อลุ้นคันหมอมกัเจ้าใหญ่ก็มองนี่หงงอยนางเขามาคันจะมาเจบอบางทีก่อนจะขายคือผักเลยเนาะเ,เสียงแหบๆน,ะนั่นเองได้ทุกทา่านเลยไปทุกคนตาทุกคนมานย่างมึงไป ทางนี้กันก่อนเนาะนีทางนี้ย่างเอาฟางนี้มาเบิงึงพี่มาเบิงบึงนี่คนนี้ขยันขายเลยเอานีคือบ่อลงพันหอมโอ้แม่จังมันโพดนะประตอนฝนตกข้าวหัดวากั้งกั้งตอนมาหงผัดเป็นกัง้งอันนี้โซนที่เคนขายผักสดเด้เอ,อทุกทางเกียงหอดซินไคลคือผักต่างๆอยู่ในตลาดแห่งนี้โซนนะครับ ตลาดโพ้สีนะักคอนพระบาทน,นะคอนหลวงพระบางน,นะนั่นเองอันนี้นมเป็นนมไม้ไหลต้มด้ๆีๆปอกให้พร้อมาบริการปอกเผือกเดือดเพ็ดนาะมะขามป้อมออดีหลายยางดนะีเนาะ มันยากแก่เสือทุกคนฝนตกข้าฝนมาตกกับพือสิใครนะอันนี้เราฝนตกอันนี้เป็นมะเกี่ยงนะเกียวระยะน,นี้ก่เสีมีตั้งแต่เห็นแก่ก็เป็นพืชผักทางธรรมชาติที่มีขายหอมบัวหอมปอมอันนี้ ก็มีเกษตรน,นี่ประกาศนา้ำประกาศน้ำนี่ในอีรานปลูกหลายมาทางเสียงขวางทางเสียงขวางทางตาะศิษฐ์อะประกาศนา้ำทางหวัวพันตะศิษฐ์มันจะมีส่วนเพิ่นเพชรเป็นอน,นาทุงนาปลูกโดยเฉพาะเลยได้อทอดไม้ก็ได้ขายนะทุกคนทอดไม้อันนี้นะไม้แค้นต้นแค้นเอาไว้เฮี่จะเออราม อยู่ตลาดนีก่ก็ขายทอนไม้เอาทอนไม้มาขายแล้วคนเขาก็กินทอนไม้น้ำอ,อีกอไป,ปห้าสิบไปทั้งใดบบนสิไปทั้งใด ส่วนหักสดของคนก็นจะมีแต่ส่วนนี้อันนี้จะมีเป็นอีกโซนหนึ่งต่างหากหาแล้วเข้าไปเบิง่งนีจุดไม่เต็มขายเครื่องอันนี้ขายของอ่า ข้างตุ้งแตงเนาะนี่นี่หอมบวัวหอมเบลก็จะจิตเป็นตองเป็นเก่งในเรื่องของการมัดเป็นตองจังสิอันนี้ขนมบาบิน ในส่วนอื่นตื่มกันแล้วจะมีห้างอยู่ระหว่างกลางเนาะที่ผมจะขายที่ว่าเกี่ยวกับของฝากของต้อนนะ,ะนี่ส่วนที่ขายเสื้อผ้าโอ้เพิ่งกลับมาเปิดตลาดแต่เศร้ากันเนาะหากเห็นตลาดีที่ขายเครื่องงานเสื้อผ้ามาเปิดแต่เศร้าตอนนี้ห่ากันเจ็ดโมงอีก มาเปิดระบางอ่าตลาดนี้คืออยู่บ้านหออยู่เวียงก็โมงสิบโมงนะจึงมาเปิดมันจะมีอาคารที่เป็นอาคารสองสั้นอยู่อายุระวังครืงกลางเนาะช่วงที่อันขายเครื่องที่เป็นประดับเพชรเขาคำใส่คอใส่้อยประมาณใส่สิ่งเสื้อทาใหม่ ส่วนนี้บ่นเนาะหายเครื่องเครื่องสลายเนาะทุกท่ลานก็จะเป็นเครื่องที่พวกเสื้อผ้าพวกเกือบอนี่ยต่างต่างนี่ก็น้ำเข่ามาทั้งไทยเวียดจีนเลย นี่จะขายโอเคเครื่องน,นี่นันลุมพี่ยังของมากระเรียงอำนรามเลยหากเกันจะขายแทงเครื่องอาหารกันกินละกระเครื่องสัซฟูสังฆทานนี่น,น,นัมนี่มีหน่อยทุกคนเรื่องของฝาก ฟ้าของตอนจอจู่จุดนี้มียูพี่เนาะ้าว่าอยากได้ราคาถือแล้วนนก็นจะอยูบบ่ยูพี่ก็ไม่เสียตรงัได้ใจเป็นสิ่งละมันทุกอันเนาะอันนันมีบนหูห้าน นี่ใน,นส่วนทางาน้ำค้าง าทางด้านชวนที่ขายชินกับมีก,การทาง้านรวมไปนอกจากอยู่อยู่ในชวนของอันนั้นพวกเราจะขายชินกันเนาะอยู่ที่ตลาดตอนตอนซอยอยู่ในตัวบางนั้นที่ขายของที่ระลึกของฝากของตอนอยุทธ์นี่แต่ว่าผ้านของขอันนั่งติ่มทุกคนบางคนนี่จะมักเนาะก,ก็คือ ของฝากของตอนที่เป็นของนางติม่มนะนะแม่นคนอยู่ในตลาดโพสีพี่เนาะบรรยากาศในบรรยากาศตอนเช้าของตลาดนางกาวตลาดโพสีอ,อันนี้โซนที่คนขายพวกสินงของต่าง จุดนี้จะขายซีนโดยเฉพาะเอา,าที่เขาเขามาขายพักอ่ะได้ซที่เข้ามาหางด้านในพี่จะอยู่ส่วนหางด้าน้า้ของตลาดซีนหัวซีนต่างๆซีนเป็ดซีนไก่ซีนคั้ว ตาค่ะอยู่รุมที่ตาตานิ้ก็สลายจุดตาก็สั่งวุ่นวุ่นวุ่นวายกันจะเศร้าเลยนะตลาดตลาดลาด้างกาวนี่อ่าโซนขายปลาไก่เครื่องปรุงต่างด้านนี้ไปออกไปเบื้องในส่วนอื่นอื่น,นี่ อ้าขับรถเจาะกับรถได้เคยที่ที่เราจะได้เข้ามาลึกขนาดนี้สำหรับตลาดโคสีเนาะเคยจะอยู่ในส่วนนอก ถ้าทางนี้ก็ทางเข้าคือกันไปอีกทางหนึ่งสามารถเข้าออกได้อ,อันนีนะ้จะเป็นทางด้านหน้าของตลาดแต่จริงเรามันมีหลายประตูเขาสามารถเข้าได้ทางหลายทางทางเขากี่โลหนึ่ง อ่าสิบสีขึ้นเมือเนาะ13,000ขึ้นเมือจุดฮอต30,000ต่อกิอ 30, อโลมื่นนึงกับสามแสนแสนสาวสองแสนสี่สองแสนแปดแล้วแต่ละจีดแล้วแต่ละราคานี่อันนี้ก็คือยางออกมาครับในส่วนทางด้านหน้าเนาะของตลาดกันแล้วเสาหนึ่งบันเนาะเออออกมาแล้วก็เซาผลก็ได้เนาะอ่าอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะทุกคนบรรยากาศตอนเช้า อยู่ที่ตลาดกูศีนครไก่สอนอ่นอานครหลวงพระบางเนาะจะออกแต่นนครไก่สอนนครไก่สอนอ่ะเ,เก็บภาพบรรยากาศในบางส่วนไฮดูฮานนะครับสมน้ำกันคนวุ่นร้ายกันหน,นะหน่อยเนาะตอบสอบรอทีค่ะพระเจะ้าจะยอะา็จะเข้ามานทอดอยู่ด้เนาะครับ หลงติบเลยแท้จริงแล้วอ่ะเขาสามารถมาทางเส้นทางที่เขาจะไปตัดกล่องสีนั่นเนาะเขาอาจจะมาเจอเส้นทางทางอ้ประตูอีกด้านหนึ่งแต่ว่าทางด้านหน้าแท้แลแ้วเนนมาเส้นได้เนาะนทางด้านหน้าแท้แบบบูชอเส้นที่ที่ทางเข้ามาเขาอเขอ้าใจทุกทานเดอ้อที่เข้ามาสมรติตามเนาะคลิปวิดีโอสั้นๆที่พาทุกคนย่างรอบเบ่งบรรยากาศของไอ้ตลาดโูสีทังกลาวนี้่อนที่จะเดินทางครับ ตอนลอัจันทีต่ตามต่อเรื่องราวทัดไปนะว่าจะเป็นเนื่อใดสำหรับวิดีโอนี้ขอขอบใจทุกทา่าน